สวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ แวบ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้านี่เลยนะครับผม1:144 The Witch from Mercury Gundam Lubis นะเพื่อนในอนิเมะก็จะเรียกว่า Lubis นะเพื่อนถ้าเป็นภาษาที่เราอ่านหน้ากล่องก็ลูฟิตลูอะไรประมาณนี้เพื่อนชื่อก็อาจจะผิดถูกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนตัวนี้จะเป็นของค่ายBANDAIนะครับเป็นโลโก้สีฟ้านะเพื่อนเป็นซีรีส์โปโลฟนะเพื่อนที่ทำออกมาก่อนเป็นบทเกริ่นของ Gundam ตัวนี้นะครับ Gundam ตัวนี้นะครับก็เป็นผู้หญิงเป็นตัวเอกของเรื่องนะเพื่อนก็จะเป็นคนขับ Gundam นะยังไงผมก็ยังไม่ได้ดูซีรีส์ของเขานะครับแต่ก็ผ่านตามาทาง YouTube บ้างแล้วนะในซีรีส์โปโลฟตัวนี้นะครับก็ดูแล้วก็ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับตัว Gundam ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามนะสำหรับผมผมชอบดีไซน์ประมาณนี้นะแล้วก็นี่ครับกล่องเนี่ยขาวโทนนี้เลยนะเพื่อนสวยดีนะ กล่องเขาค่อนข้างที่จะทำโทนสวยเลยครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือนี่ครับแผงหน้าอกเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์เลยนะเพื่อนแผงหน้าอกที่เป็นไฮไลท์เลยนะไม่รู้ว่าจุดขยับจะเป็นยังไงนะเพื่อน HG ยุคใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็คุ้มกับราคานะเพื่อนตัวนี้ผมได้มา540เนี่ยผมมองว่าคุ้มนะเพราะว่าตัว body ตัวโครงในตัวพวกลูกเล่นอาวุธเนี่ยมันให้มาค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคานี้นะสำหรับลุงBANDAIนะเพื่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแกะกล่องส่องแผงกันดูก่อนนะเพื่อนว่าแผงข้างในอ่ะเขามี detail มีอะไรแถมมาให้ detail ดีแค่ไหนสติ๊กเกอร์เป็นยังไงหรือว่าจุดขยับเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงกันนะเพื่อนแต่ก่อนไปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA CREATOR ด้วยนะครับไปแกะกล่องกันเลยนะ art box ค่อนข้างสวยเลยนะครับกล่องดูพรีเมียมมาก นี่ครับผม Gundam Lubiris นะครับผม Wish from Mercury นะครับ HG นะครับ1:144นะครับจากซีรีส์ Wish from Mercury นะครับ ก็ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับ number ที่1นะครับของซีรีส์นี้นะครับ BANDAI สีฟ้านะครับนี่ก็เป็น action นะเพื่อน action ต่างๆนะครับของตัวหุ่นนะครับ Gunpla ยุคใหม่ๆอย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะ ใส่ลูกเล่นมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับมาเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ในกล่องก็มีไม่กี่แผงเพื่อนๆนี่คร่าวๆนะครับ อ่ะนี่ไฮไลท์ ไอตัวแผงหน้าอก มีเท่านี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูแผงใกล้ๆกันอีกทีนะไป ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผงของเจ้าตัว Lubis นะครับเพื่อนๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็น HG ที่ สเกลมันประกอบง่ายนะเพื่อนไม่มีอะไรเลยครับกล่องจะมีเท่านี้นะประกอบง่ายๆเอาละครับเรามาดูคู่มือกันก่อนเลยนะเพื่อนๆคู่มือก็จะไม่มีอะไรมากนะครับแต่หน้าปกทำมาสวยมาก ก็จะเหมือนคู่มือกับ high grade ทั่วไปนะครับ นี่ซึ่งจะเป็นทำออกมาเป็นแผ่นพับนะเพื่อน นี่ ก็จะเป็น action ต่างๆนะครับของเจ้าตัว Rubis นะครับตัวนี้นะครับ นี่สวยนะนี่ก็วิธีประกอบนะเพื่อน ชอบตรงนี้ไฮไลท์มันเนี่ย น่าจะสวยนะครับตัวไฮไลท์ของ Gunpla ตัวนี้เลยนะ วิธีประกอบก็ไม่ยากครับตามสไตล์ high grade นะเพื่อนๆนะฮะ เริ่มจากประกอบส่วนหัวนะครับนี่ ก็ไม่ได้ยากนะครับ นี่ฮะ high grade ยุคใหม่ๆนะครับตัวพลาสติกค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วก็ร่องมันเยอะขึ้นนะเพื่อนๆ แล้วการประกอบเนี่ยเหมือนจะมีโครงในแทรกมาบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ จุดขยับเนี่ยทำมาได้ดีกว่า high grade เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะ การประกอบนะครับ ตัวโล่ฮะอลังการมาก จะประมาณนี้นะครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ มาดูสติกเกอร์ฟอยล์นะครับนี่สติกเกอร์ฟอยล์ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะเพื่อนๆ หน้าอกที่ทำมาเป็นแบบแผงสำเร็จเลยนะเพื่อน แพ็คมาอย่างดีเลยนะเนี่ย แกะประมาณนี้นะครับสวยมากเพื่อนๆ คือ เป็นพลาสติกที่เขาทำมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะเพื่อนๆ พลาสติกใสนะแต่ว่าฉีดสีแล้วก็ เหมือนพิมพ์ลายเข้าไปด้วยนะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยนะ นี่ฮะไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยนะเพื่อนๆ Multi Runner นะครับ นี่ Multi Runner นะเพื่อนค่อนข้างสวยเลยนะครับ สีมันเนี่ยชมพูชมพูนะเพื่อนเพราะตัวเอกของเขาอะขับ ตัวเอกที่ขับนะเป็นผู้หญิงนะเพื่อน มันก็จะชมพูชมพูนะครับเดี๋ยวมันจะออกมาอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่3ของซีรีส์นี้นะก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินขาวนะ สี Gundam อ่ะ เป็นของพระเอกนะเพื่อน ดู detail นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยครับ คือตัวนี้ผมชอบตรงหน้าอกมันมากเลยนะ สวยมากเพื่อน ทำมาดีมากเลยนะครับ เป็น high grade ยุคใหม่ที่ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ประกอบสนุกประกอบง่ายด้วย high grade นะครับ อ่ะอีกแผงหนึ่งเป็นแผงสีขาวนะเพื่อน แผงสีขาวก็ detail ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ชัดด้วยนะครับ ร่องเรื่องผมว่ามันทำออกมาค่อนข้างดีเลยคมดูอย่างในส่วนหัวนะครับ เนี่ย detail นะครับส่วนหัวนะครับ ดีงามมากนะครับ ตัวโล่ก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ detail ดีมาก สีขาวนะครับให้มา2แผงนะเพื่อน อีก1แผงนะครับชับ นี่เป็นแผงเท้านะ เนี่ย detail โคตรดีอะ detail ดีไหมดูดิ detail สวยมาก ให้รายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัดเส้นก็น่าจะสวยอยู่ จริงๆ HG ไม่เหมาะกับการตัดเส้นนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมชอบที่มันแบบ สวยๆขาวๆแบบนี้ นี่ดู detail นะครับสวยมาก detail เยอะครับ สีขาวหมดนะครับอีกแผงหนึ่งก็คือสีออกเทาๆนะเพื่อน เทาเทาม่วงๆนะครับน่าจะเป็นโครงในบางส่วนนะครับ เนี่ย ลูกเล่นเยอะจุดขยับเยอะนะ high grade ยุคใหม่ๆ มือนะครับ นี่ detail ดีงามมาก สีเทาออกม่วงๆให้มา2แผงนะครับ นี่ สวยครับ งดงามนะครับ หมดแค่นี้เองแล้วก็มีนี่ครับ beam saber แค่นี้เองเพื่อนๆ high grade เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับเพื่อนๆเอาละครับหลังจากที่แกะกล่อง2แผงดูไปแล้วนะเพื่อนๆก็รู้สึกว่าคือผมชอบสีนะชมพูอ่ะสีมันสวยดีนะครับเพื่อนๆทำออกมาได้สวยนะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเทาออกม่วงๆตัดกับสีขาวนะไม่ธรรมดานะเพื่อน Gunpla ยุคใหม่ๆนะผมยิ่งเจ้าตัวซีรีส์ Wish from Mercury เนี่ยหุ่นดีไซน์ค่อนข้างที่จะแปลกตานะเพื่อนแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสีสันสวยงามเลยนะชอบครับแล้วก็ detail เยอะนะล่องเรื่องทำเส้นออกมานี่คือแบบดีมากอ่ะทั้งคมทั้งลึกนะเพื่อนคือตัดเส้นน่าจะมันนะครับ แล้วก็เห็นชัดแน่ๆนะครับร่องขนาดนี้นะครับร่องเน้นๆขนาดนี้นะครับเนี่ยสีออกชมพูนี่ก็สวยนะครับคือดูด้วยตาเปล่าแล้วมันสีสวยมากเพื่อนแล้วก็ให้ตัวลูกเล่นใหม่ของ Gunpla มานะเพื่อนก็คือหน้าอกนะครับผมแผงไฮไลท์นะครับของซีรีส์นี้นะครับ Gunpla Gundam ทุกตัวในซีรีส์นี้ก็จะมีแผงหน้าอกที่เป็นพลังงานแบบนี้นะคือผมยังไม่ได้ดูในซีรีส์นะเพื่อนแต่รู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะเนี่ย ผมชอบแผงนี้ เนี่ยน่าจะใส่คู่กันนี้ด้วย นี่ยิ่งทำให้ดูเด่นเลยนะเนี่ย นี่ครับก็คุ้มนะแล้วก็สติ๊กเกอร์ฟอยล์ที่ให้มาก็เอามาเล่นได้หลายๆอย่างครับน่าจะสวยอยู่นะครับแปะนะครับ นี่ครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีเพียงเท่านี้นะครับตัวนี้เนี่ยแกะกล่องมาเนี่ยผมมองว่าผมได้มาเนี่ย520เนี่ยผมว่าคุ้มมากเลยนะเพื่อนๆสีสวย detail ดีนะครับแล้วก็มีลูกเล่นครับจุดขยับก็น่าจะพอสมควรเลยแล้วก็แอบมีโครงในชัดเจนเลยนะเพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะถือว่าเป็น HG ที่ทำออกมาดีมากเลยนะครับ HG ปี 2022 เนี่ยทำออกมาแต่ละกล่องแต่ละกล่องเนี่ยสวยๆนั้นเลยผมมีเยอะมากมีโอกาสจะได้เอามาประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA CREATOR นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ